SNC ครับ SNC Former จำกัดมหาชนครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ ดู fact sheet หน่อย ตัวนี้ไม่เคยเล่นเลย ผลิตชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศยานพาหนะ อืม อะไรแอร์ว่างั้น นะครับ รับจ้างผลิตและประกอบเครื่องปรับอากาศทำความเย็น ซ่อมและผลิตแม่พิมพ์ด้วยนะครับ ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ อืม รายย่อยถือเยอะนะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเจ็ด แล้วนะ รายใหญ่ก็ถือเป็นบริษัทแล้วก็บุคคลบ้างครับ บริษัทถือเยอะกว่า นะ อุ๊ย ไทย ดี วี อาร์ ก็อยู่นะ งบการเงิน SNC โห นี่เยอะ นี่เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์รวมนะครับ แต่กำไรก็ทรงๆนะ อยู่จาก สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านนะครับ เอา อี ก็ดีครับ ปันผลดีด้วยนะ SNC ดูกราฟ SNC ครับ ก็มองเป็นขาขึ้นนะ เพราะว่ามันเหนือ สิบแปด มันเหนือ สิบเอ็ดจุดแปดห้า ไง ถูกไหม เพราะราคาปัจจุบัน สิบสี่ บาทนะ ดูภาพใหญ่ก่อน อืม ปรับฐานไปแล้วนะครับ ขึ้นมาชนแนวต้านนี้เลย นี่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  ขึ้นมาชนกองนี้ก่อนเลยเนี่ยนะครับ กองนี้ก่อนเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านง่ายๆแน่นอนนะครับ มองดูแบบนี้นะ เข้าตลาดปี คาดว่าน่าจะ สองพันสี่ นะครับ เข้ามาก็ราคาก็น้องแนงอยู่ สองบาทเก้าสิบสอง ครับ ทำไฮสูงสุด สิบแปด บาท ปรับฐาน สาม บาท ไม่หลุดแนวรับก็ขึ้นต่อสร้างดอยไว้ให้ สามสิบสอง บาทครับ ปรับฐานครั้งล่าสุด ห้าบาทเก้าสิบ ไม่รู้ว่าเป็น circuit breaker หรือเปล่านะครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดครับ เราจะตีจากตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่จุดเข้าอยู่แล้วครับ แค่ตีไว้ให้ดูเฉยๆ ตีแบบนี้ครับ ถูกไหม ใครมันจะโดดเข้าไป ยี่สิบห้า เนาะ สิบกว่าทำไมไม่สะสมอะไรประมาณนี้ ปรับเป็นเดย์ ย่อๆ ปึ๊บปึ๊บอ่าจัดทรงเรียบร้อยครับเลื่อนไป เส้นเทรนมันเข้ามาใกล้ห้าบาทหรือยังนะครับเข้ามาดู เพิ่มอีกหนึ่งเส้นได้ครับ เพื่อความใกล้ชิดลงมา ห้าบาทนะครับ อีกหนึ่งเส้นก็ได้นะครับ ไม่เสียหายนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า step แรกขึ้นแปดบาท step สองขึ้นสิบบาทเหมือนเส้นสองร้อยวันเลย step สามถ้าขึ้นแข็งแรงคุณต้องเหนือสิบเอ็ดบาทหรือสิบสองบาทประมาณนี้แต่สองร้อยวันบอกว่าเนี่ยสิบบาทก็โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้จะเจอแนวต้านฝั่งซ้ายเห็นไหมเห็นไหมที่เราดูตะเกียบโอ้โหเป็นตับเลยเนี่ย เนี่ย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  เนี่ยเป็นตับเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านง่ายๆแน่นอนครับนะครับ เป็น uptrend step สองที่ ภาพกว้างมากเลย sideway นานมากนะครับ แนวรับ สิบสาม สาม แนวรับแรกใกล้สุดก็ สิบสาม แปด แนวรับถัดไป สิบสาม สาม แนวรับถัดไป สิบสอง แปด นะครับ แนวรับถัดไป สิบสอง ห้า นะครับ ประมาณนี้นะ หลังพิงฝาก็ไม่ควรหลุด สิบสอง บาทนะครับ นะครับผมไม่รู้ไงว่า เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่เนาะ แนวต้านแรกผมมองนี่เลย สิบสี่ สอง แล้วก็ สิบสี่ สาม มองแค่นี้ก่อน สรุปแผน SNC ครับ แนวรับใกล้สุด สิบสาม แปด แนวรับถัดมา สิบสาม สาม แนวรับถัดมา สิบสอง แปด ก็ สิบสอง ห้า ครับ แนวรับหลังพิงฝาเนี่ย ผมว่าไม่ควรให้หลุด สิบสอง บาท เพราะถ้าหลุด สิบสอง บาทเนี่ย มันหลุดแน่ๆ ไอ้ สิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า เนี่ยนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็น sideway เดี๋ยวนะ ผมย่อยดู บอกแนวต้านก่อนแล้วกัน คือแนวต้านถ้าผ่านได้ ผ่าน สิบสี่ สอง สิบสี่ สาม ได้เนี่ย ก็ขึ้นได้ต่อครับ แต่ตอนนี้มัน sideway ไง นี่อธิบายให้ดูก่อน ที่มัน sideway เพราะว่ามันซับแรงขาย นี่คือ uptrend ต้น trend เลยเนี่ย ต้นเทรนเลย พอขึ้นมาปุ๊บ ย่อปุ๊บ ตรงนี้เป็น step สอง step สอง ตรงนี้มัน มันกำลังจะขึ้น step สอง แล้วมันก็ชนฝั่งนี้ครับ ชนฝั่งนี้ก่อนนะครับ มันต้องแบบพักหนึ่งอะพักหนึ่งอะครับ นะครับ คนฝั่งนี้ก็ติดเยอะนะ กว่าจะขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นได้ล่ะ เออ ก็มองสัก เดี๋ยวตีไล่ขึ้นไปก่อนครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก่อนนะ แผน SNC สรุปแผน SNC อีกรอบครับ แนวรับใกล้สุด สิบสามแปด แนวรับถัดออกมา สิบสามสาม สิบสองแปด สิบสองห้า ครับ แนวรับหลังพิงฝา สิบสองสิบ ห้ามหลุดนะ เพราะมันจะมีโอกาสลงมาหลุด สิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์ได้ครับ แนวต้านแรก สิบสี่สอง กับ สิบสี่สาม ผ่านได้เจอกัน สิบสี่หก แล้วก็ สิบห้า บาทก่อน ผ่าน สิบห้า บาทได้ก็ สิบห้าสี่ สิบห้าเจ็ด แล้วก็ สิบหก บาทนิดๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปหวังไกล ตรงนี้มันแนวต้านใหญ่เลยนะครับ นะครับ แท่งเทียนมันเยอะมากนะครับ ก็ต้องระวังกันหน่อยนะ นะครับ ก็ยัง ก็ยังขึ้นไปไม่สูงครับ แต่เจอแนวต้านใหญ่อย่างนี้ก็ต้องย่อตัวบ้างนะครับ เนี่ยเขาย่อแรงๆไปครั้งแล้วเห็นไหม นี่ นี่เขาย่อแรงตรงนี้ไปแล้วเนี่ย พอเนี่ย พออัพถึงมันเนี่ยขึ้นปุ๊บย่อแรงไปรอบแล้ว ซับแรงขายไปหนึ่งรอบขึ้นมาดูดิว่าจะซับถึงไหนนะครับ ตรงนี้นะ แต่ก็อย่าหลุด สิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์นะครับ แผน SNC ประมาณนี้ครับ ผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่วางแผนด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องเลยครับ ขอบคุณครับ